วันนี้ อาหารถูกปาก เป็น เมนู บวบเหลี่ยมผัด หมูสามชั้นเจนะคะ หอม อร่อยมากๆเลยนะคะ ตามมาชมได้เลยค่ะ วัตถุดิบของเราก็มี บวบเหลี่ยม มะเขือเทศ ลูกท้อ แล้วก็หมูสามชั้นนะคะ หมูสามชั้นเจ ที่หาซื้อได้ตามร้านที่ขายอาหารเจทั่วไปนะคะ ราคาก็ไม่แพง แล้วก็ใส่น้ำมัน แล้วก็ผัด หมูสามชั้นเจ ให้แห้งนิดนึงนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจน ได้กลิ่นหอมแล้ว เราก็จะ ใส่ ผักตามลงไปนะคะ ส่วนเครื่องปรุงก็มี ซอสเห็ดหอมเจ ฟ้าไทยเจ ซีอิ๊วขาวเจนะคะ มี3อย่างแค่นี้ ก็ผัดลงไป ใส่วัตถุดิบตามที่ มีติดไว้ในนี้นะคะ แล้วก็สามารถดัดแปลงสูตรได้เลยนะคะ เพราะนี่เป็นสูตรเจ คนที่ไม่ทานเจก็สามารถ เอาหมูจริง เนื้อหมูจริงเนี่ยมาใส่ได้เลยนะคะ ส่วนนี่เป็นเมนูผัดบวบเหลี่ยม ผัดบวบเหลี่ยมหมูสามชั้นเจนะคะ แล้วก็ผัด ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะใส่น้ำตามไปนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้ กระทะมัน แห้งและก็ไหม้นะคะ ใส่น้ำไปนิดนึง เพื่อให้น้ำมันแห้งพร้อมกับบวบ ที่ให้บวบมันสุกนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ ให้บวบมันสุก เริ่ม มีกลิ่นหอมของ ผัดบวบและก็หมูสามชั้นเจขึ้นมานะคะ หอมมาก เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็ วัตถุดิบเราก็หาง่ายอยู่ หาซื้อได้ตามท้องตลาด ได้เลยราคา ไม่แพง จนเกินไปนะคะ บวบก็ซื้อตามตลาด หรือเราจะปลูกเองก็ได้ แล้วก็หมูสามชั้นเจเราก็หาซื้อตามร้านเจได้เลย นี่สุกแล้วนะคะ เราก็ ตักใส่ภาชนะที่เรา สามารถเก็บไว้ได้นะคะ หอมมากๆเลยนะคะ ผัดบวบหมูสามชั้นเจ เสร็จสมบูรณ์พร้อม ทานได้เลยหอมมากๆ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะคะ สวัสดีค่ะ